อ่าชู ชัดว่าไงขอมา
เอาเก้าอี้มา
มามาเสียวอะ
มื้อเช้านี่กินคนเดียว กินเบิด
บรรยากาศการเดินทางครับผม นี่ ไป แอล เอ กับอีสานครับ กับหน้ากับหลาน นี่คนละครับ เสียว ขึ้นอยู่กับเขาครับการเดินทางวันนี้ กะสิบ่ได้ถ่าย ตลอดนะครับเด้อจะ หยุดรถตอนใดก็จะได้ถ่ายตอนนั้นแหละ พักรถน่ะ นี่ครับ อันนี้เที่ยวได้ก็เพื่อน
อะไร
ทุ่งโพ นี่ครับออกจากทุ่งโพมาแล้วครับเนี่ย ให้เบิ่งบรรยากาศไปก่อนได้พี่น้องเด้อ นี่ ค่ายทหารพรานเขากิ่ว
ไอ้พ่อมันยังมีทหารอยู่หรือเปล่า
นี่แล้วเนาะ ป๊าดพูดทะเลหมอกคนน่ะ
มันไอ้นี่หมดแล้วเนี่ย
เบิ่งหมอก
ไว้วะ
บรรยากาศไหมสุดยอดเลย นี่ครับ อ่าขอปั๊มครับ เวโรนา ทับลาน
ไหน
นี่
มันเป็นนาเขา
เวโรนาทับลาน บรรยากาศครับ ปั๊มน้ำมันแวะ บรรยากาศการเดินทาง นี่แวะเซเว่นครับ ผมกำลังครับกินกาแฟ อยู่เทิงเอ่อ เวโรนาครับเซเว่นเวโรนา บรรยากาศ คนครับ โซนทางบนจะเป็นเวโรนา แล้วก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่นะครับการเดินทาง ไปร้อยเอ็ด
มันมีไฟตัดหมอกไงมัน ลาย
ป๊าดบรรยากาศหมอกลงพี่น้องเลย นี่ อันไหนที่แบบอันนี้ก็ที่ไทยให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว เริ่มก็จะพายุก็จะมาอีก เออ
มันตึ๊บเลย
ทะเลหมอก
เดี๋ยวบ่เห็นอย่างไร
เดี๋ยวไปเห็นแล้ว
ต้องเปิดไฟอย่างเดียว
เอาโพนไปหมดเลยอ่ะโอ้โถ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 
เมื่อมันเป็นถึงว่ามันเป็นอย่างบอก
ว่างเหมือด
เราต้อง
นี่แหละว่างเหมือด
เริ่มระบอก
ถึงแล้วนี่นะ นี่แหละว่างเหมือด
อันนี้มันผางามอยู่ตัวนี้เขียนผางามเขียนกันไอ้เขียนทำลานเกิดมันหมดเลย
บรรยากาศ เทิงเขาด้วยพี่น้อง
เขียนหน้าดีอยู่เลย
แม่นบ่
อืม
ของหน้าดีอยู่แม่นบ่เนี่ย
เออ
ใช่เป็น อุดมสมบูรณ์ดีเนาะ ทางลง
เที่ยวยาก
นี่ ทะเลสาบทุ่งกุลาครับนี่ แมนหมดเลยนะพี่น้องเอ้ย สองข้างทางเลยครับ นี่ใกล้ถึงแล้ว นี่มองเกี่ยวแล้วก็เกี่ยว มองว่าท่านได้เกี่ยวกับว่าท่านเกี่ยว ฟังทางนี้ครับ เหลืองอารามเลย บรรยากาศ นี่แหละ เขตสุรินทร์เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เข้า
ไปสุรินทร์ต้องกินสุรา
เดี๋ยวก็เข้าเขตร้อยเอ็ดแล้ว
ไปสุรินทร์ต้องกินสุราไปกินสุราไปเสมาสุรินทร์นะ
ทะเลสาบทุ่งกุลา นี่ครับ ติดตามอีกทีนึงครับผม
เหรอ
เอา แกะสม สมยังนี่สมคุ้ย
อันนี้สมสมปลา
อืม
สมปลา
อันนี้ปลา
โอ้ขอทาน
สมปลา อันนี้สมปลาอัน สมปลานั่นไหม ปลา
ปลาโดปลาตอง
บ่
ปลาอัน
ปลากระมัง
อืม เดี๋ยวนี้เสียโอกัด
ไม่บอก
เอาซิมเบิ่ง
ปลากระมัง
ตอนมาไหม ตักเลยพี่เนี่ย
เดี๋ยวนี้แม่ต้องเสีย
นี่ต้ม
อันนี้
ไปขายรถมันตัวเองเขาไปซื้อ
แม่
มันตัวใหญ่เกินเขามันเขาไปซื้อ
กินข้าวเที่ยงครับ มาหอด บ้านอายบ้าน
เพราะว่า
พี่นางแล้ว นี่
ขายกิโลสี่สิบบาท
บรรยากาศ
ตัวหนึ่งกัน เป็นกิโลเหรอ
นี่แหละลาบขม
เขาไม่ซื้อกัน
ต้มแซ่บคือว่าแหละ
เออมันคนป่วยเออกับมันป่วย มันเฮ็ดงานอยู่ไอ้ล่องเรือไอ้เรือไอ้เรือที่ว่าออกยามคืนน่ะแม่น้ำเจ้าพระยาน่ะ แม่นเออที่ว่ามันไปกินไปเที่ยวหัวละพันทางเรืออีหยังก็เอิ้น
เรือไอ้อันนั้นบ่ไอ้เรืออะไรวะเรือสำราญ
เออแบบนั้นแหละล่องแม่น้ำเจ้าพระยา
เรือสำราญ
ครับ
เรือพาท่องเที่ยว
อยู่ต้นมันโอ้นี่
โอ้ปีใหม่
เอียง
ซื้อข่อยซื้อมาอยู่
ปีใหม่ บ่อยู่ปีใหม่กู ขึ้นเหนือ
พิมพ์ แกะ ใส่จานดู
เดี๋ยวใส่จาน
เอา
จานนี้นะจานนี้ก็ได้พี่นะ
มันมามกรามันมามกราคุณตัวถ้าปีใหม่น่ะหยุดเนี่ย
เออแกะใส่จานนี้นะ เอาแกะ
เออถ้ากูหยุดน่ะกูจะขึ้นเหนือปีใหม่น่ะ
แดงจุไหมเฮา ดื้อ
ไอ้โบโบอยู่เว้ย
เดี๋ยวไป
นะ
ปากโช ชัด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 เลย
เงินบาทเงินบาทนั่นเลยนะ
จักเฮ็ดเฮ็ดได้จักหัว
หลายเป็นที่ที่สิบหาที่หกที่นอน
มัดเลยเดี๋ยวเอามาใส่ถุงนี่
มันคนกันนี้มันเป็นคนกันนี้
เอาละยางมัด อืม ผัก พอไงขอมา
เอาเก้าอี้มา
เหลือยาแล้วจะเอาไปขายแล้วว่ามันถึงแม่ขาย
บอกว่ายิงเขา
เที่ยงแค่นี้ละกินเขากัน
มามาเสียว
เฮ้ยจะปากมากหลาย
มื้อเช้านี่กินคนเดียว
ปาก
กินหมด ปั้นหนึ่งคนเดียว คนเดียว
ขอมา
ฮะ เรื่องเราก็กินหมดปั้นหนึ่งคนเดียว
ซ่อนซ่อนซ่อน
สอนเราสอนมาเด้อ
ต้ม
ครับ เก้าอี้มันตกนั่ง ผู้นั่ง อยู่ในบ้านบ่บัด
แนวกินบ้านๆแซ่บๆ
ครับ
แซ่บอ่ะ
บ่เฮ็ดก้อยแซ่บอยู่
ก็ยังว่าก็เคยเห็นบ่มื้อนั้น
อ๋อกระเทียม
เอายื้อไปหาพ่อใหญ่แม่นี่ไหมเอา
อืมบ่เผ็ดกินได้
ต้ม เอ
อืม
นี่น้ำพริกเพิ่น
้ย
แซ่บครับ
เอา
อ้าวคือบ่เฮ็ดน้ำพริกวะพริกเฮ็ดบ่น้ำพริก
ต้ม หืมบ่เอาก็ได้ดอก
น้ำพริกซุปเอ่อกับอัน ต้มไหม เฮ็ด ก็เดียวใช้กระเทียมนั่นหั่นโด
นี่ดีกระเทียมมีอยู่
กระเทียมเขาแถมมาน้ำต้มน้ำลายแบบก้อยแล้ว
มา
มันไปบ่กินติ
เข้ามาไหม
เอาบ่บ่
เข้ามาเข้ามา
กินเลย
มาแม่หัว
กินต้น
เยี่ยมกัน
มาป้า
อืม
กูบ่ถนัดปานนั้นดอกกูเศร้าอย่างเราก้อยคือมัน กูเบี้ย ก้อยนี่
เป็นไงรสชาติต้มเปื่อยดีป่ะ
เปื่อย เป็นแก้วนั่นยาดิ
อยู่บ้านเฮาเพิ่นบ่มีจังซี่ดอก มีแต่เนื้อแบบ
เข้ามาพี่นาง
กินมันเนาะ
อันนั้น
พูดสร้างมันก็ได้
น้ำคือมีแต่แม่งแต่ว่า
โอ้ย
ข้อยบ่รู้มันมาในน้ำแข็งคือคนข้อยก็บ่รู้คือกัน
นี่ดิ
ตับหวาน
ข้อยก็น้ำกระติกนี่
มา นี่
มันไม่เกี่ยว มันไม่สวยหน่อยไหม
อืม
เมื่อวานเฮาไปซื้อเครื่องบ่แซ่บจังซี่ว่ะ
เรียบแดง
ต้มมันเฮ็ดบ่คือกัน
อย่างอะไร
เปื่อยดีป่ะ
อันนี้คือต้มเองตัวนี้
บ่
เออต้มเองที่นี่
อ่ะเอามากันนะอาจารย์
แม่นอยู่แซ่บอยู่หอม
ต้มเองที่นี่
ต้มกล้วยดิ
เออมันหอมขี้งัวขี้ควาย
นี่มันกล้วยที่นี่
กล้วยดิ
นี่ต้มเอง
ต้ม
ต้มบ่แม่นน้อยๆเด้เดี๋ยวจะเอาบ่ได้ไปพุ่นบ่ดอกเอาไปให้แต่ตักลงไปพุ่นน้ำ
อืม
ต้มเปื่อยไว้แล้วใส่ถุงพลาสติก บักอันให้บักนี่น้องไปเมื่อวาน
แทบบ่ต้องยำเลย
ต้มเปื่อย
เนาะบีมเออ
เฮ็ดเอาทุบพริกนี่ดีแม่เอ้ยมึงไปสิ
ปล่อยตัวน้อยแล้วไปเรื่อยๆมา
เจ้าบ่กินบ่อยู่
เห็น
ขอมากเลย
ต้องกินเขาว่างกัน เท่าไหร่ล่ะสี่โมงบ่
ก็มา ต้มปลา
เยี่ยมเบิง แล้วสิว่า ติดใจบ่เสียใจที่บ่กิน กินคำยังไง
เป็นไง การันตีดู
อืมแซ่บ
แน่คือเสียป่วยอยู่เนาะบัดเนาะ
ครับ
นี่เด้อของมักเสีย อย่างแก้บ้ายอยู่นี่แล้ว
นี่แหล้ว อยู่บ้านเฮามันบ่แม่นจังซี่อยู่พุ่น
มันแซ่บบ่ข้อยว่าแซ่บอยู่ดีอันสม
คมคมดีตัว
แต่ข้อยกินก็คือผ่านล่ะแต่ข้อยบ่กินล่ะคือบ่ผ่าน กินบ่โดใส่บุ
อยู่บ้านเฮามันบ่แม่นจังซี่
งานการมีแต่เขาให้ข้อยไปเฮ็ดกับข้าว
มา ต้มปลาครับลองมา
ตอนนั้นตอน อยู่อั่น ผัดมาตั้งแต่นั้นจนแล้วส่งไปยี่นี่แต่มันอยู่ท้องบอกโม่เนาะที่เขาก้อยตับก้อยหยัง
อืม
อืม
แต่นั้นเจ้านั้นแซ่บ อยู่บางบ้านเก่าพ่อใหญ่ทางนอกที่ถนน
ส้มปลาแซ่บเลย เนาะ พอดีเลยเด้ส้มปลา
ผมก็
อืม
สี่สิบกว่าห่อเลย
ปากมั่งอยู่ปากมั่งอยู่ มับเข้าไป
เออ เดี๋ยวจะกินห่อหกสี่สิบหกสิบนี่ดิ
ต้มแซ่บอ่ะ
หกสิบ นี่ หกสิบห่อ
ใส่ยัง
ดูลูกหลาน
ไปไปฝึกงาน
โม่
ไม่ได้เรียนหมอเด้เดี๋ยวนี้
อย่าเอาสอนมาเฮ็ดจังซั่นนะ
อืมเรียน ว่า
บ่ซิมสิอันนี้
เรียนหมอ
กินตอน
ตอนน่ะ
ยาแล้ววะเฮ็ดไปเห็นแล้วปีงเนี่ยแล้ววะ
เอาว่าจะ
แต่คิมบ้านเห็นตัวนึงดีเด่นคิมขาเยอะๆมัน
แบบนี้
ไปฟังนั่นโต๊ะเบ็ดมันนั่นใช้ อยู่ในเรื่องไปเลย
อืม
เราจะใช้เบ็ดอันใช้ม่องออกมาจะขึ้นกันเหมือนกันต้องหยุดไป
เป็นเนื้อบ้านเฮาเป็นจังซี่มันคือสิดี
เนื้อตาใส่
เนื้ออยู่ผมบ่เป็นจังซี่
ไปเพิ่มไปเพิ่ม น้ำเพิ่มแข็งใส่ เอามามัน
เนื้ออยู่นี่ยังซ้ำเนี่ยเนื้อบ้านเฮายังซ้ำนั่นไปเบิ่งเนื้ออยู่ในกรุงเทพฯนี่
เขา บอกเราไป งานมันที่เป็นงานผมแต่ยิ่งว่ากล้วยมันใส่ ไปแค่วันที่สิบเนาะ มันบอกโอ้นี่ไงบ่แม่น วันที่แปด
เออดีครับ แต่ว่าต้องยำเลย
สิบแปดหรือสิบเก้า อันนี้วันที่สิบเอ็ด
เรื่อยดีบ่ตุ่ม
แหมถ้าไปขายอยู่พุ่นเนาะบ่ต้องบอกกันเลยปากต่อปากเลยนี่อีหลี
คนเต็ม
จริง
ว่าบริต้องบริต้องมือเลย ก็ต้มไว้ ลูกเขาจะต้มเปื่อยเครื่องสีเขาขายเขาต้มแช่เย็นไว้
พนักงานก็สิไปเขาไปเส้นตัวด้วย
ต้มต้มต้มไว้
ขายตะกี้ก็มีแต่ต้มบาง
ต้มเปื่อยไว้แล้ว
ต้มใส่ถุงใส่ถุงของไว้
ขายเรื่องกี่ก็ขายพวกไฟพวกต้มนี่
ย่ามเหมือน ย่ามคนมาสั่งเขาก็เอาแตะน้ำมันไปอุ่นมาใส่
บางคน
ยัง
เขาต้มไปเปื่อยเนาะ
เผ็ด
เราเขาสั่ง
เผ็ดยังเผ็ดไฟ
ไอ้ที่เอายังเอายังเขาสั่งเป็นขีดมันบ่ขีดแล้วตัวนั้นตัวนี้
เป็นขีดบ่
เป็นขีด
ทีแล้วจักบาทก็ว่าไป
ตอนนั้นก็ซื้อนี่น้ำมันคิดไปกิโลละเท่าไหร่ร้อย คิดละเท่าไหร่ กิโลละร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบ ต้มเนื้อเปื่อยเลย แต่ว่ามันเขาเฮ็ดไปใส่เขาแบบมีที่ปอดมีหยังเต็มอยู่นั่น
โอ้ โอ้คือมันโตมันเห็นบ่กินบ่เป็นไรเป็นแต่ต้มกับซ้ำเก่าบอกว่าเขา
มันมัน
มันบ่ได้สูตรไงมันบ่เป็นสูตรต้องคนอีสานอีต้องคนอีสานอีหลีไปเฮ็ดน่ะ
มัน เพราะมันที่ คนที่เฮ็ดแบบนี้ต้องคนอีสานไปเฮ็ดคือบอกว่า
แม่น
มันบ่แซ่บ
อืมแต่คนคน
แบบลุงไหมลุงไผ่น่ะ
คน
นั่นล่ะ
บ่เห็นร้านอะไรไหมล่ะ
คนพื้นที่น่ะมันบ่เคยมาประสบการณ์กับแนวบ้านนอกบางทีมันบ่ฮู้หรอกว่ามันมันเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันบ่แซ่บ
ร้านที่เขามากินแบบใหม่ๆเนี่ยร้านใหม่ๆดู
มันว่างั้นมัน มันขาดสูตรอยู่นั่นล่ะ
แต่ก่อนนี่ไปส่งของอยู่ เขากรุงเทพ หน้าปั๊มพนมแต่ก่อนเนี่ย มันจะขายอยู่เกาะกลางถนนเนาะคนอีสานเนี่ย
อืม
น้ำแรงแกตั้งขายไว้น้ำแรงทับพวกเราสามนิ้วโอ้ยขากลับ เอากันอยังนั่นล่ะ แล้วก่อนนี่เขาไม่จากกรุงเทพกัน
อืม เราก็จะไม่ค่อย คนเขากินเราแก้วเดียวมีฝนอยู่ นี่ คนเขามีฝน ฝนไฟยกมันสิเขาอีกเลยเขาพาเก็บเขาแล้วนะ นี่ก็รถคนเขา พระเจ้าก็ยังอยู่เด้อ ยังอยู่ที่ตลาดเลย ยังอยู่ตลาด รถติดอะไรบ่ เขากล้องนี่นั่นนั่น น้ำบ่โอ้ก็ดิน ไปกินมื้อเช้าก็บอกคุณหมดนี่
แซ่บคัก
กับสมนี่ล่ะ นี่พริกน้อยกัดกับกระเทียม โดนโดนกินเที่ยนึงอยู่
กินข้าวอิ่มแล้วครับผมเนี่ยเดินทางเด้อพี่น้องเด้อเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดกับลูกชาย
ก็บ้าน
เอาลูกชาย มานำครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ ถนนหนทางเข้าในตัวเมืองร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ กำลังเดินทางเข้าไปครับ บรรยากาศ ดีมากๆเลยครับมื้อนี้ กินข้าวจากบ้านอ้ายแล้วก็เดินทางต่อครับ ใกล้ถึงแล้วครับ นี่ถึงบ้านเรียบร้อยครับผม เดินทางปลอดภัยนี่มาถึงเรียบร้อยแล้ว นี่แหละกำลัง ลงรถกันครับผมเนี่ย กับบรรยากาศบ้านๆ ลูกชายก็ถ่ายวิดีโอให้ครับ นี่ ขนม เสบียงของเขาครับ นี่แหละบรรยากาศ บ้าน หัวนนตาล กะสิประมาณนี้ได้ครับเด้อนี่นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ลูกชายถ่ายวิดีโอให้ครับ พ่อใหญ่ก็ลงรถเรียบร้อย
เอาแปะเลย แปะไปกัน let's go ไปเลยครับ
ไว้ปิดไปก่อนนะแบตสิหมดไป
ไปครับ
แบตมันสิหมด
พ่อบอกให้ปิดปิดก่อนดิ
ไปยัง ไปหายา ไปหายาต่อ วันนี้เราจะเดินไปหายา
โอ้บ่ให้มา
เอ้าคนไปอยู่ อยู่ไปเลย
พี่ลุง
ไม่ไม่อยู่ นี่เด้พ่อ
แม่ไปไหน